ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า แถลงข่าวผลการดำเนินการกวาดล้าง การกระทำผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในถนน และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้หน่วยงานตำรวจทั่วประเทศ แก้ไขปัญหาเด็กแว้น และให้ดำเนินการกับร้านซ่อมรถที่มีพฤติการแต่งรถซิ่งและร้านหรือโรงงานที่มีการลักลอบจำหน่ายท่อไอเสียที่ไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม รวมทั้งให้บังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เวลา สิบนาฬิกา ณ ตำรวจภูธรภาค ห้า อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีบัณฑิต คุงตะเสรณี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ที่ดูแลรับผิดชอบ แถลงข่าวสื่อมวลชน ในการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรการการป้องกันปราบปราม ได้ระดมกวาดล้างการกระทำความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทาง และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สิบ วัน ผลการปฏิบัติระดมการกวาดล้างการกระทำผิดกรณีดังกล่าว ดำเนินคดีผู้ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยจำนวน สาม ราย ว่ากล่าวตักเตือนทำทันบนกับบิดามารดาหรือผู้ปกครองจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย ตรวจค้นประชาสัมพันธ์ร้านค้า ร้านขาย ดัดแปลงรถหรืออุปกรณ์จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง ตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวน แปดร้อยสิบเก้า คัน รวมทั้งไม่มีใบอนุญาตขับขี่ อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบ รถที่ยังไม่ได้จดทะเบียน ขับรถประมาทหรือหน้าหวาดเสียว ขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจร ขับรถโดยไม่รับอนุญาต มีการกระทำความผิดดังกล่าวรวมทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ ตำรวจภูธรภาค ห้า ขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ หากพบเห็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเด็กหรือเยาวชน ที่มีพฤติการกระทำความผิดรวมกลุ่มหรือมั่วสุม เพื่อให้มีการแข่งรถในทาง โดยการผลิตครอบครอง จำหน่าย ประกอบ ดัดแปลง หรือเปลี่ยนสภาพรถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์ โปรดแจ้งศูนย์รับแจ้งเหตุ หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ